สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เออเนาะเอาไงดีคลิปนี้เอามาเก็บตกกับงานแฟนมีตสิงคโปร์หน่อยมะในขณะที่เอกำลังทำคลิปอยู่นี้นะเชื่อ ว่าก็คือทาง inter fan หรือว่าพี่สาวจีนเองก็ดีกำลังรวบรวมอยู่นะคะมันมีหลากหลายตอนหลากหลายช่วงที่ให้ได้ขำเสมอหลายคนเห็นแฟนมีตสิงคโปร์อย่างนี้แล้วเห็นน้องออมยิ้มออกน้องหลิงน้องออมมีโมเมนต์แบบว่าร่าเริงอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกให้ดีใจไปด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก่อนงานแฟนมีตก็รู้สึกว่าเป็นกังวลมากๆเลยว่าน้องออมจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ น้องออมจะยังเสียใจอยู่ไหมนะแต่ว่าใดๆคืองานก็คืองานอะ The show must go on นะคะน้องออมน้องหลิงเขาก็รับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่แล้วก็ต้องรันต่อให้จบรับงานมาแล้วงานเป็นการ entertain เป็นการเสิร์ฟความ entertain ให้กับผู้ชมที่อุตส่าห์เสียเงินซื้อตั๋วเข้ามาแล้วใช่ป่ะแต่ถามว่าน้องแบบว่าแกล้งไหมทั้งๆที่ในใจยังเครียดๆเอว่าไม่หรอก ก็คือน้องต้องเอคิดว่าน้องเขาเริ่มเรียนรู้แล้วก็ยอมรับได้แล้วว่าการเป็นคนดังมันก็จะมีเรื่องราวอะไรหลากหลายเข้ามาต่างๆนานานี่ก็คือแค่อีกหนึ่งบททดสอบเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วในงานแฟนมีตคือเห็นบอกว่าผีสิงคโปร์ก็ดุเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหม เอยังดูไม่ครบนะค่อยๆทยอยดูเพราะว่ามีหลากหลายโมเมนต์ทั้งตอนรอบ sound check แล้วก็รอบเอ่อจริงนะคะเล่นจริงอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลากหลายตอนแล้วก็งานแฟนมีตนี้ก็จะไม่เหมือนแฟนมีตอื่นยังไงเอมันเป็นงานแฟนมีตที่ทั้งคู่มีอาบูชิคเก้นเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของทั้งคู่มีเรื่องมีราวเล่ากันไม่จบบนเวทีก็เล่นช็อตอาบูเยอะเหมือนกันนะ ก็คือมีตัวละครใหม่ขึ้นมาแล้วจ้า เอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเก็บตกกันนะคะว่าทางพี่สาวจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาขำอะไรกันเขามีความสุขกันตอนไหนเขามีมีโมเมนต์ประทับใจในช่วงไหนบ้างนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะตรงกับท่านผู้ชมในนี้บ้างหรือเปล่าเพราะว่ามันมีหลายโมเมนต์แต่ก่อนจะไปดูค่ะใครนะคะที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วเนอะฝนตกๆอย่างนี้ขี้เกียจออกอะเอก็ซื้อ Shopee ได้เลยค่ะนะคะเห็นบางท่านบอกว่าโอ้โห หาซื้อนมลาฟโอ๊ตมิลของพี่หลิงยากจังเลยอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้โหเนาะเอ่อกรุงเทพหรอก็ตามห้างห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้หาซื้อได้นะเออแต่ถ้าคนไหนแบบเข้าใจป่ะคนอยู่กรุงเทพมันก็มีปัญหาไปอีกแบบคือตามห้างสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อห้างสะดวกซื้อ ตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ขี้เกียจออกอะฝนมันตกรถมันติดนะ เดี๋ยวบางทีก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้จะหล่นลงมาอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างอะมันน่ากลัวนะ ก็บางทีอยู่บ้านดีกว่าประหยัดค่าน้ำมันเอามาเป็นค่าส่งแทน สั่งผ่าน Shopee ได้ บางครั้งโชคดีได้คูปองส่งฟรีให้ด้วยเสียแค่ค่านมนะคะ นม Love Oat Milk หลายคนบอกว่ากินดิ กินอุ่นละมุนท้องนะ อืม โอเค ก็ใครดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็จะอยู่มุมซ้ายล่างจอเนาะ ก็สามารถคลิกดูผลิตภัณฑ์คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บนะคะ แน่นอนไม่มีนม Love Oat Milk แต่ไม่เป็นไรค่ะ เลือกจิ้มไปสักสินค้าหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเอ่อลิงก์นะคะ เป็นลิงก์พาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee อีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสรรหานะคะ สิ่งของที่จะต้องซื้อในแอป Shopee กันได้เลยจ้า อ่ะ มาแล้วค่ะ มาขยี้กัน เอา เอาช่วงที่ A ตอนนี้ที่ A ดูแล้ว A ชอบใช่ไหม แล้วพี่สาวจีนก็ชอบ มันเป็นช่วงที่น้องหลิงกับน้องออมพูดถึงน้องอาบู นั่นก็คือความพยายามที่น้องออมอ่ะ พยายามจะสอนนะคะ ให้น้องอาบูอ่ะ กุ๊ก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 ใช่ไหม คือเอสงสัยว่าตกลงไอเสียงกุ๊ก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 เนี่ย มันต้อง ต้องเป็นเสียงของไก่ใช่ไหม ไม่ใช่นกใช่ไหม เพราะเห็น เอเห็นนกบาง บางชนิดก็กุ๊ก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 เหมือนกันนะ ใช่หรือเปล่าเอ ไก่มั้ง อืม พี่สาวจีนบอกว่าขำในความพยายามที่น้องออมอ่ะจะสอนนะคะ จะสอนลูกนกให้เป็นลูกเจี๊ยบ <laughs> ใช้คำน่ารักมากเลย จะสอนลูกนกให้เป็นลูกเจี๊ยบนะ เออ อ่ะ มาฟังกันหน่อย มาฟังกันหน่อย เสียงน้องออมน่ารักค่ะ มาค่ะ
Sing right now? เริ่มร้องได้หรือยังฮะ
Not yet. Not yet, but I teach him how to say Then then he's going to turn into the chicken. Like, he's a bird, but I teach him กุ๊กกุ๊กอาบูกุ๊กกุ๊กนะลูกนะกุ๊กกุ๊กครับ Yeah. หลิงคิดว่าเขาร้องกุ๊กกุ๊กตลอด
Okay.
แล้วเขาร้องว่าอะไร เขาร้อง It's that's chicken. Yeah. No, that's a parrot. That's a นกแก้ว Oh, really? Yeah, but I teach him กุ๊กกุ๊กนะลูกนะกุ๊กกุ๊กนะ
Yeah. <laughs> So you want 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 the Abu chicken to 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 sing like cook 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 cook. That's all, right? Okay. So today we have a special guest. Everyone ready? Our guest is Abu Chicken.
Look at the, the face. No, it's, it's just.
อ่า เนี่ยค่ะ เสียงน้องน่ารักเนอะ น้อง น้อง น้องออม หวังว่าภายภาคหน้าน้องออมจะได้มีโอกาสในการไปพากย์เสียง การ์ตงการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ การ์ตูนวอลต์ดิสนีย์ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขายังมีผลิตอยู่ไหมอะ มีเอ เออ เอก็ไม่ได้ติดตามวงการการ์ตูนอะไรเท่าไหร่ละนะ อาจจะได้เป็นเสียงพากย์อะไรใน เออ อะไรอย่างเงี้ย น้องพากย์ได้ไหม ก็พากย์ได้นะ คือคุณเข้าใจป่ะ เอ่อ มันจะมีบางครั้งอะที่พวกภาพยนตร์หรือว่าหนังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการ์ตงการ์ตูนน่ะ เขาจะชอบเชิญดารา แล้วก็ไปพากย์เสียง แล้วบางทีเราก็รู้ว่าว่านักพากย์มืออาชีพกับดารามาพากย์อะ มัน มัน มันความมืออาชีพมันไม่ มันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าดาราเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านการพากย์เสียง เขาก็มาลองพากย์เป็นครั้งแรก แต่เราก็จะดูรู้ว่าว่ามืออาชีพกับมือสมัครเล่นมันต่างกัน ก็ของน้องออมเนี่ย ถ้าให้นักพากย์มืออาชีพ guideline หน่อย เอว่าไปได้ ไปได้ เพราะเสียงน้อง เสียงน้องมีเสน่ห์นะคะ เออ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ เอ๊ะ เหมือนน้องออมเคยมีแล้วป่ะ เหมือนงานพากย์อะไรป่ะ หรือว่าน้องเขาเล่นๆใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย น้องเขาเล่นไปเล่นมา เอก็ชักจะแยกไม่ออกแล้วเหมือนน้องเขาเคยพากย์อะไรแล้วป่ะ คุ้นๆมา หรือว่าเอฝันไป ไปดูน้องแกล้งพากย์เล่นๆ แล้วก็เลยนะ คิดว่าเป็นงานน้องจริงๆ ไม่รู้ คือในวงการบันเทิงอ่ะ น้องหลิงน้องออมก็เหมือนที่พี่หลิงเคยบอกเหมือนเป็ด ความสามารถเหมือนเป็ด คือทำอะไรได้หลายๆอย่าง แต่อาจจะไม่ดีแบบที่สุดไปสักอย่าง แต่ทำได้หลายอย่างอย่างเงี้ยมันดี มันจะได้หลากหลาย เดี๋ยวนี้คนยุคปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ ทำอะไรให้มันได้หลายๆอย่าง อาจจะไม่ต้องเลอเลิศ เพราะว่าบางคนเลอเลิศอย่างเดียว เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นอย่างเดียวใช่ป่ะ แต่อันนี้ทำให้ได้หลายๆอย่างนะ อาจจะไม่ที่สุด แต่ฉันก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกัน เป็นหนึ่งในตองอู เอ ยุคไหนเนี่ย อืม นะ เออ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นะคะ หลายคนก็ประทับใจเหมือนกัน แล้วก็พี่สาวจีนชอบบอกขำ คือเขาไม่เคยเจอมุกอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเข้าใจป่ะ คนจีน คนไทย คนเอเชีย คนอาเซียนอย่างเงี้ย มุกมันอะบางทีมันจะคล้ายๆกัน คือจะขำในเรื่องราวที่ใกล้ๆกัน แต่กับดาราศิลปินชาวจีนน่ะ เขาจะค่อนข้างมีมาด เขาจะไม่มาเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย จะมาสอนนกให้เป็นลูกเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย สอนลูกนกให้เป็นลูกเจี๊ยบ จะไม่มี เขาจะวางมาด เขาจะวาง เขาจะวางมูลค่าเขาอะ เขาจะไม่มาติงติงตองตองเอ๊ะ เดี๋ยวแฟนหลิงเอาบอกติงตองอะไรเอ ไม่เรียกติงตอง <laughs> จะเรียกอะไร แต่ความติงตองนี้เป็นความมีเสน่ห์ที่หาไม่ได้จากที่อื่น และนี่คือเสน่ห์ของดาราศิลปินชาวไทย ขี้เล่น ขี้เล่น เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าแฟนๆชาวจีนเขาจะชอบมาไทย เพราะโดยปกตินิสัยคนไทยก็ขี้เล่น เห็นอะไรก็จะเล่นไปหมด เล่นในที่นี้คือเล่นมุกตบมุกอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่เครียด ทั้งๆที่บางทีสถานการณ์มันก็เครียด <laughs> อันเนี้ยคือเสน่ห์ของคนไทยที่แม้ว่าหลายคนบอกไม่มาแล้วเมืองไทยเที่ยวกันจนทะลุแล้ว แต่สุดท้ายเสน่ห์ของเมืองไทยอาจจะไม่ต้องไปสร้างสถานที่เที่ยวใหม่ๆอะไรก็ได้ มันอยู่ที่คนไทยเองนั่นแหละ คนไทยส่วนมากน่ายิ้มนะคะ คุณเข้าใจว่าบางทีไปทำงานกับเจ้านายต่างชาติ เจ้านาย เจ้า โดนเจ้านายต่างชาติว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราฟังเข้าใจไหมเข้าใจ เราก็ยังยิ้ม ไม่ต้องเจ้านายต่างชาติก็ได้เจ้านายคนไทย เจ้านายว่าเราเราก็ยิ้มแบบคุณ ถ้าเป็นคนต่างประเทศเขาไม่มายิ้มนี้นะ เขาจะต้องหน้าเสียแล้วว่าโดนเจ้านายว่า คนไทยยิ้มไว้ก่อน จะยิ้มแหย่ยิ้มอะไรก็ยิ้มไว้ก่อน เนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ มองว่าเป็นเสน่ห์ละกันนะ เขาบอกว่าคนไทยใจดี คุณว่าจริงไหม เอว่าก็มีส่วนนะ คนไทยใจดี ถ้าเทียบกับคนประเทศอื่น คนประเทศอื่น เขาบางทีหน้าเขาจะเครียดเครียดจริงจัง แต่บางทีถ้าได้พูดกันเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสเหมือนหน้าเขาก็ได้ แต่คนไทยนะคะ หน้ายิ้มยิ้ม แต่ข้างหลังถือมีด เดี๋ยวเอตกลงจะชมคนไทยหรือจะว่าคนไทย แต่ละประเทศมันก็มันก็มีหลากหลายอ่ะ พูดไปเรื่อยเดี๋ยวหาทางลงไม่เจอ อ่ะมาดูกันพี่สาวจีนบอกว่าขำจะตายแล้วอ่ะ อยากจะสอนลูกนกให้ พูดภาษาลูกเจี๊ยบ ให้ร้องภาษาลูกเจี๊ยบ นะ เขาบอกว่า โอ้ยแล้วก็นะทำเสียงนกร้อง ลูกนกร้องได้แบบเหมือนมากนะ เขาบอกก็เขารู้ว่าเจเจเขาชอบกินไข่ เขาก็เลยจะพยายามเลี้ยงลูกคนนี้ให้ออกไข่ไง นะ เพราะพี่สาวชอบกินไข่ นะคะ บางคนบอกอันนี้มันเป็นความปรารถนาของเจเจอยู่แล้วนะ ก็คือเจเจซื้อนกแก้วที่น้องออมชอบมาให้เลี้ยง ส่วนน้องออมก็จะพยายามสอนลูกนกแก้วให้ขันเป็นไก่เหรอ <laughs> ให้กุ๊กกุ๊กกุ๊กมานะ เออ จะสอนลูกนกแก้วให้เป็นลูกเจี๊ยบอย่างเงี้ย ก็คือตามที่เจเจชอบ เพราะเจเจจริงๆชอบไก่ ก็คือต่างคนต่างทำสิ่งที่ตรงข้ามชอบอะ เข้าใจป่ะ กำลังจะสื่ออะไรเอ คุณเข้าใจป่ะ พี่หลิงอะจริงๆอะอยากจะซื้อไก่เป็นของขวัญให้น้องออมจริงๆ ก็พี่หลิงบอกตั้งแต่ตรุษจีนหรือปีใหม่อะ บอกว่าวันเกิดแบบว่าอยากจะซื้อไก่ให้น้อง หลายคนก็ไปตีความว่าไก่เนี่ยมันเป็นถ้าตามประเพณีจีนน่ะคือการแบบว่าให้กับหญิงที่เรารักอะไรอย่างนี้ในวันมงคลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ตีความไปอย่างนั้น แต่พี่หลิงบอกว่า คือไข่ไก่มันออกไข่ได้ไงเอามากินได้ เออ ใจจริงอะอยากจะซื้อไก่ให้น้อง แต่รู้ว่าน้องอะ ชอบนกแก้ว ไปไปมาๆเลยไปเหมาะเหม่งที่นกแก้วก็คือ ซื้ออะไรให้ใครเราก็ต้องดูที่คนรับเขาชอบไม่ใช่ผู้ให้ชอบไม่ได้ นะ เออ นะ อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะ ที่อีกหนึ่งบทเรียน ใช่ มันต้องอย่างนี้ เราจะซื้ออะไรให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ เราต้องรู้ว่าเขาชอบอะไร ไม่ใช่ดูว่าเราชอบอะไร คนรับเขาจะได้รับไปแล้วดีใจ เพราะของชิ้นนั้นน่ะ เราให้เขาไปแล้ว มันต้องอยู่กับเขาตลอดไปไง เนาะ พี่หลิงก็เลยตัดสินใจนะคะ เนี่ย เป็นน้องอาบูให้น้องออม ส่วนน้องออมรับของนะคะ ที่พี่หลิงให้มาแล้วก็ต้องคิดว่า โอ้ยจริงๆพี่หลิงชอบกินไข่ไก่เนาะ โอ้อย่างน้อยเราก็ให้ลูกนกแก้วของเราได้ร้องเป็นเสียงไก่ พี่หลิงก็คงจะรักและเอ็นดูนะ หม่าม้ากับลูกอาบู ลูกน้อยอาบู ยิ่งกว่าเดิมนะ ยังไงก็ยังเห็นความพยายามที่เราก็พยายามจะเรียนรู้ภาษาลูกเจี๊ยบ สอนน้องให้พยายามกุ๊กกุ๊กกุ๊ก <laughs> ไอเราก็นึกว่าน้องออมจะสอนให้นะคะ น้องอาบูหัดพูดคำแรกคือหมามีหรือหมาม่าอะไรอย่างเงี้ย อุนตาอุนยายอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นสอนให้น้องกุ๊ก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 สอนน้องให้ขัน ตรูจะบ้า <laughs> แต่เอ็นดูมากๆ คือต่างคนต่างทำใน คือรู้ว่าอีกฝ่ายชอบอะไรก็จะพยายามนะทำสิ่งที่อีกฝ่ายชอบอ่ะ อันเนี้ย เออ ใช่ไหม เขาบอกว่าเนี่ยแหละ เนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยนะ น้องออมรู้ว่าเจเจชอบกินไข่ไก่ เดี๋ยวอีกหน่อยน้องออมต้องสอนให้น้องอาบูนะ ฟักไข่ด้วย เอาไปกันใหญ่ <laughs> มันจะเป็นการข้ามสปีชีส์เกินไปไหมคะ เออ มันจะผิดธรรมชาติของน้องไปไหมคะ นะ หลายคนค่ะบอกว่าอยากให้อาบูเป็นลูกเจี๊ยบ เธอ นกแก้วเขาขันด้วยเหรอเธอ คนจีนค่ะเขาบอกนกแก้วเขาขันเป็นด้วยเหรอ กุ๊ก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 อย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่สี่ขันมันต้องเอกอีเอกเอกเนาะ อย่าบอกนะ เดี๋ยวเลเวลถัดไปคือน้องออมจะสอนน้องอาบูให้ขันเป็นเอกอีเอกเอกนี่มีฮานะ เพราะว่าน้องพันมองอ่ะเขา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 เรียนรู้คำพูดที่เราสอนได้นี่ใช่ไหม นี่ฮาฮามากเลยนะ ถ้าน้องน้องอาบูวันหลังเอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอกอย่างเงี้ย มันจะฮาไปไหนนะคะ อันนี้บอกอาบูนะ บอกไปสิว่าคิดถึงหม่าม้าหม่ามี แล้วรู้สึกว่าในงานแฟนมีตเนี้ยทั้งคู่ก็ยอมรับว่าเป็นหม่าม้าหม่ามีอะไรกันแล้วนะ ใช่ไหมอย่างเป็นทางการคือคนจีนบอกเป็นทางการแล้ว ยอมรับแล้วว่าเป็นอะไร เขาก็ต้องหม่าม้าหม่ามีอยู่แล้วป่ะ เออนะ เออเขาก็เป็นแบบแม่นมใช่ไหมน้องออมเปรียบไปก็เหมือนแม่นม ส่วนพี่หลิงเนี่ยเป็นแม่จริงคือคลอดออกมา ก็คือเฝ้าดูน้องคลอดออกมาใช่ป่ะ ถ้าจะเปรียบไปอ่ะ พี่หลิงก็เป็นแม่จริงนะคะ แม่แท้ๆเออต้องบอกแม่แท้ๆส่วนน้องออมเป็นแม่นม เพราะว่าเลี้ยงดูฟูมฟักนะ แต่ไม่ได้คลอดเองไงเออถ้าให้เอให้ตำแหน่งก็งี้แหละ แม่แท้ๆกับแม่นม ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ ก็คือช่วยกันเลี้ยงแหละนะ เขาบอกว่ามีบางช่วงบางตอนนะ แฟนคลับนะ ชวนให้หลิงหลิงไปเยี่ยมอาบู น้องอาบูด้วย แล้วพี่หลิงก็ถามน้องออมว่าได้ไหมนะ น้องออมก็บอกว่าแน่นอน เดี๋ยวจะอุ้มน้องอาบูมาให้ มามีของอาบู ใช่ไหม และนี่เขาก็โหกรีดแทบแตกเขาบอก พวกหลิงออมสองคนนี้เขายอมรับว่าเป็นมาม่ามามีของอาบูแล้วว่านะกรีดแตก เออเอามาดูกันหน่อยมามาดูกันหน่อยช่วงนี้นะ
Gonna be visit.
Can, can I? May I?
Yeah.
Of course you can. I bring it to you. Oh, she bring it to me.
Oh, that's so sweet.
Bring it to me. Bring it to me, baby. Is that so? Bring it to me.
อาบูจิเคมามี
Yeah. Oh, so can you guys bring
เนี่ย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 ก็เป็นอาบูมัมมิอาบูมัมมินะ พี่หลิงเป็นอาบูมัมมิก็คือแม่แท้ๆกับแม่นมนั่นแหละ อืมเขาบอกเอาละ ยอมรับกันเป็นอย่างทางการและมาม่ากับมามิแล้วก็หัวเราะ ก็คือยอมรับกันกลางแฟนมีตเลยนะ เขาบอกโอ้อันนี้พิสูจน์เลยว่าถูกต้อง ที่เขาจะเป็นหมาม่ากับหมามิกัน อืม ก็อย่างนี้แหละค่ะ นะเขาหลายคนบอกว่าภาษาอังกฤษสำเนียงน้องออมคือ ฟังแล้วแบบโอ๊ยเพลิน เพลินหูมากนะ บอกโอ้ยอยากฟังแล้วฟังอีก เออนะ accent น้องน่ารักคือเสียงอะแหละเสียงของน้องนะลิงลิงควงอันนั้นก็เหมือนกันใช่ไหมเสียงน้องออมเพราะนะสงสัยเด็กๆเนี่ย น้องออมจะเล่นพากย์เสียงบ่อยให้เอเดานะ อันนี้บอกเอ้าหลิงออมยอมรับว่าเป็นแบบว่าเป็นเด็กในความเลี้ยงดูของทั้งคู่แล้วเหรอประมาณยอมรับว่าเป็นพ่อเป็นแม่กันแล้วใช่ไหมเป็นแม่แม่นะไม่ได้เป็นพ่อแม่เป็นแม่แม่กันแล้วใช่ไหมเออก็ใช่แหละก็แม่แท้ๆกับแม่นมนั่นแหละนะหลายคนชอบภาษาอังกฤษสำเนียงน้องออม บอกว่า อืมนะ คือน้องออมมีลูกเล่นน่ะถ้าจะว่าไปนะหลายคนบอกว่าแฟนมิตนี้เป็นแฟนมิตที่ยอมรับกันอย่างเป็นทางการแล้ว อะไรจะต้องตื่นเต้นขนาดนะคะ ต้องตื่นเต้นสิเอเขาก็กำกวมกันอยู่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรกันแน่ แต่อันนี้ยอมรับเลยว่าพ่อน้องออมเรียกพี่หลิงว่าหม่ำมีอาบูหม่ำมีนะ หลายคนกรี๊ดกราดบอก confirm นะ เอ่อตายสงบศพสีชมพู คือแบบยอมรับเลยเขายืนยันกันแล้วเขา confirm กันแล้วนะอาบูมาม่ากับอาบูมามีก็คือเป็นแม่แม่นะจ๊ะ เออ คนต่างประเทศเขาดีใจกันใหญ่เลยนะ หลายคนนะคะ แฟนบางคนนะ ก็มีบางคนเหมือนกันเขาบอก โอ้ แปลกใจจังเลยอ่ะ นึกว่าจะมีตัวอย่างซีรีส์เรื่อง Only You ในงานแฟนมีตที่สิงคโปร์นี้ซะอีก นะ เออ ตอนแรกก็นึกว่าช่องสามเนี่ย เออ จะเป็นบริษัทใช่ไหม จะเป็นแบบองค์กรที่แบบว่า เออ ไหนๆมาแฟนมีตแล้วก็โปรโมท Only You หน่อย เพราะ Only Only You ใกล้จะ on แล้วไง ก็นึกว่าจะมาโปรโมทที่สิงคโปร์ให้คอยติดตามอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่คิดไปคิดมา อุ๊ย ช่องสามก็ดีนะ เขาก็ไม่ได้การค้าเกินนะ เขาก็ไม่เอา Only You มาโฆษณาอะไรเลยในงานแฟนมีตนี้ นึกว่าตอนแรกจะมีฉายตัวอย่างอะไรของ Only You ในงานแฟนมีตสิงคโปร์เพิ่มขึ้นไง เพื่อเป็นการเรียก เรียกใครๆเรียกกระแสก่อนที่ Only You จะ on air จริงในเดือนหน้า ซึ่งมันใกล้มาแล้วไง แล้วมันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะโฆษณาได้เลย แต่ว่าเขาบอก โอ้ ก็โอเคนะ ช่องสามก็ไม่ได้แบบว่าฉวยโอกาสในงานแบบในการมาโปรโมทที่แฟนมีตครั้งนี้เลยอะ มาอาจจะเป็นไปได้ว่าช่องสามอาจจะเก็บให้เป็นแบบเงียบกริบเลยเกี่ยวกับ Only You แล้วเดี๋ยว รอเวลา on air ทีเดียวจะได้แบบแต่ละคนแบบว่าอัดอั้นอะเฮ้ย Only You Only You ยังไม่เห็นอะไรเพิ่มมากเลย อัดอั้น อัดอั้น พออัดอั้นแล้วก็แบบ นะ พอ on air จริงๆ แล้วกระแสมันจะได้ฮอตขึ้นมา แบบความต้องการเยอะอะ เข้าใจไหมเออ ในคล้ายๆหลักการ supply demand อะไรอย่างเงี้ย รู้ว่าคนต้องการเยอะเราก็ให้ supply ไปน้อยๆ ให้น้อยๆ พอน้อยๆ แล้วของมันไม่พอคนมันก็จะวอนไง คนมันก็ต้องการไง เขาบอก อืม ตอนแรกก็นึกว่าช่องสามจะมาโปรโมท แต่ก็ดีแล้วล่ะ นะ ตอนแรกนึกว่าแบบ เออ ช่องสามจะแบบถือโอกาสนี้โปรโมท เอว่ามันคงเกี่ยวกับ มันเป็นแฟนมีตสิงคโปร์ด้วยป้า มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกป้า นะ อันนี้บอกว่า เอาเธอ ก็มันมีการประกาศไปแล้วไง ว่าตัวอย่างแรกจะฉายในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ หรอคะ เอก็ไม่รู้ข่าวเลยอ่ะ เขาบอก ใช่ใช่ ฉันก็ได้ยินมาว่าจะ เอ่อ ตัวอย่าง ตัวอย่างเนี่ย ครั้งแรกจะไปเผยที่งานสมูทอีหลิงออม ในวันที่ ยี่สิบสอง หรอคะ เออ แต่ ยี่สิบสอง น้องหลิงน้องออมมีงานสมูทอีคู่กันจริงๆนะ เขาบอกว่า ใช่แล้ว ฉันก็นึกว่ามันจะมาโชว์ในงานแฟนมีตสิงคโปร์นิดๆหน่อยๆ แต่ที่ไหนได้ ไม่มีเลยนะคะ เขาบอก มันก็น่าจะเป็นไปได้นะว่าบางทีอ่ะ งานอีเวนต์ Smooth E อาจจะไม่มีด้วยซ้ำ อาจจะไปโปรโมทอีกทีหลังงาน Smooth E ก็ได้ หลายคนบอกว่า แทบจะทนรอดู Only You ไม่ไหวแล้ว Only You นี่เหมือน ถ้าในความรู้สึกคือเราได้ยินมาแบบเป็นเหมือนแบบได้ยินมานานมากจนนึกว่าฉายจบไปแล้วอะ แต่จริงๆยังไม่ได้ฉายเลย ใช่ไหม เออ ก็น้องก็ยุ่งด้วยแหละ ก็ on tour อะไรกว่าจะได้เวลาถ่าย ถ่ายอะเร็วนะ เดือนสี่เมษายน สงกรานต์เดือนนั้นน่ะจำได้ อัดอัดอัดเข้าไปบอกปิดกล้องแล้ว เพียงแต่ว่าเวลามันอะไม่มีถ่ายอะไม่เท่าไหร่หรอก แต่เวลาที่น้องจะให้คิวอะไม่มี มาได้ลงล็อกก็เดือนนั่นแหละ เดือนเมษายน อืม นะ จริงๆถ่ายไม่นานนะ เดือนเมษายนอัดอัดหน่อยก็เสร็จ แต่เหมือนได้ยินมานานมากอะ ตั้งแต่งานแฟนมิตกรุงเทพครั้งที่สองมั้ง จนมาตอนเนี้ย เออ ยังไม่ได้ on air เลยกว่าจะ on air เดือนหน้านู่นนะคะ เขาบอกสงสัยงานแฟนมีตสิงคโปร์นี้เซอร์ไพรส์ก็คือเพลงมั้ง หมายถึงเพลงของที่ เอ่อ ของคุณนุนิวใช่ไหม ที่น้องหลิงน้องออมไปร้อง ดีมากนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ คือเอไปเห็นอะทางโซเชียลอะ inter fan หรือว่าพี่สาวจีนเขาบอก เพลงอะไรเหรอเธอ original คือใครร้อง cover เพลงใคร หลิงออม cover เพลงใคร เขาก็บอกของนุนิวไงเธอ เอเชื่อว่ายอดวิว ยอดวิวเพลงนี้จะยิ่งขึ้นอีก เพราะว่าหลายคนไม่เคยฟังแล้วพอหลิงออมมาร้องในเวอร์ชันนี้เขาอยากฟัง original เขาก็ไปหาฟังนะคะ ดีค่ะ เป็นการโปรโมทแบบว่า เออ คนที่ร่วมงานกับเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คล้ายๆโปรโมท มันเป็นการแบบ เออ ยังไงอ่ะ เป็นการโปรโมทแบบว่า คุณ คุณเข้าใจป่ะแบบว่า วงการนี้มันต้องช่วยกันไปช่วยกันมา เออ นะ ก็คือมีโอกาสโปรโมทอะไรได้ นี่ก็หลายคนไม่เคยฟังนะ เขาก็ไปหาฟัง เอ้าของนุนิวเหรอ เอาไปฟัง เพราะน้องหลิงน้องออม cover ได้เพราะ เขาเลยไปดู original สิ อ้าว แล้วน้องออมเป็นนางเอก music ไปกันใหญ่ เดี๋ยวกลับมาฮอตอีกนะ หลังงานแฟนมีตสิงคโปร์อ่ะ อืม นะ เขาบอกว่าตอนแรกนึกว่าเพลงนี้เป็นเซอร์ไพรส์ของแฟนมีตสิงคโปร์ครั้งนี้นะ เนี่ยมีคนมายืนยันอีกแล้วว่า เอ่อ ตัวอย่างซีรีส์ Only You จะฉายในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนนี้ก็คืองาน Smooth E เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มี อ่ะ ข้ามมาอีกตอนหนึ่งที่พี่สาวจีนเขาก็ชอบเหมือนกันนะ ช่วงที่น้องออมเล่าเรื่องพี่หลิงทำโปรตีนหายอ่ะ เขาก็ชอบ ใครยังไม่รู้ก็คือว่าเรื่องของเรื่องอ่ะ น้องออมเล่าว่าพี่หลิงอ่ะมาบอกว่าทำโปรตีนหาย แล้วก็เลยเศร้าใจมากๆเลย แล้วก็เลยบอกว่าถ้าใครเจออ่ะช่วยเอามาวางไว้ใน Lost and Found ก็คือเอาไปฝากไว้ที่ Lost and Found ด้วยนะ ใช่ไหม แล้วน้องออมยังมาแฉ ใช้คำว่าแฉเลยเหรอเอ เออ น้องออมยังมาแฉอีกว่า พี่หลิงนะ กับกันเลตอนที่แหวนเพชรหายนะ พี่หลิงไม่พูดอะไรเลย แต่กับพอผงโปรตีนหายอ่ะ อุ้ย นะ เศร้ามาก หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เนี่ยเขาบอกว่าคู่นี้คือ แล้วให้น้องออมเล่าด้วยไง น้องออมก็ขำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาแฉให้แฟนๆรู้ แฟนๆก็ยิ่งเอ็นดู พี่หลิงก็ยิ้มแหะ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  อะไรไปอย่างเนี้ย เออ เขาบอกว่าเอาจริงๆ พี่หลิงเนาะ ก็เป็นคนแปลกอยู่เหมือนกันนะ แหวนเพชรหาย หรือแม้กระทั่งตอนที่ทำพาสปอร์ตหายจำได้ปะ งานแฟนมีตแรกๆเลยอะ แล้วเขาก็มาเมาส์กัน เมาส์พี่หลิงว่าทำพาสปอร์ตหายก็แบบ ก็ยังชิวๆไม่ได้ทำหายหรอกเพียงแต่ว่ายังหาไม่เจอ แต่สุดท้ายก็หาเจอ พี่หลิงเขาก็คงนึกว่าเขาไม่ได้ไปทำตกหล่นที่ไหนหรอก แต่คุณเข้าใจปะ feeling คนอยู่ต่างประเทศแล้วพาสปอร์ตหายมันเทียบเท่ากับบัตรประชาชนคุณหาย แล้วมันเป็นวันที่จะต้องเดินทางกลับแล้วอะ ถ้าคุณไม่มีพาสปอร์ตคือคุณตกเครื่องคุณกลับประเทศไม่ได้นะ มันยิ่งกว่านั้นอีกนะ แต่พี่หลิงชิลเฉย พาสปอร์ตหายแหวนเพชรหายเฉย แต่โปรตีนหายไม่เฉยค่ะ เออ เป็นคนอย่างนี้เนาะ อืม เขาก็บอกว่าเอ็นดู เอ็นดูโปรตีนหายนะ อันนี้หลายคนก็ชอบ หลายคนบอกว่าหวังว่าหลิงออมจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะ แล้วก็มีความสุขกันอย่างโมเมนต์เนี่ย แฟนมีตสิงคโปร์นะ โปรดจงเป็นตัวของตัวเองไปเลย เพราะว่าเราจะรักหลิงออมอย่างนี้ตลอดไปนะ หลายคนบอกดีใจที่เห็นน้องออมกลับมามีชีวิตชีวาและน่ารักอีกครั้งหนึ่ง คือเขากลัวมากเลยกลัวน้องออมจะแบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบดูอาการแล้วก็ไม่เป็นนะ ร่าเริงเหมือนเดิม พูดจ้อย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 นะ เขาบอกพี่หลิงชอบทำตัวตลกต่อหน้าน้องออม คล้ายๆว่าคนที่มีแฟนอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบแบบว่าเล่นมุกใส่แฟน หรือว่าทำอะไรตลกๆให้แฟนยิ้ม ให้แฟนหัวเราะ อะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่คน บางคนก็ชอบทำให้แฟนอะโมโห แล้วก็ตัวเองก็จะหัวเราะชอบใจ แต่ของพี่หลิงจะออกแนวแบบว่าทำให้น้องออมเอ็นดูตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเอ็นดูในพฤติกรรมของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ไหนเขาบอกว่า หลายคนคือชอบ ชอบคู่นี้ในความที่แบบว่าเป็นธรรมชาตินะ เป็นธรรมชาติ แต่ใดๆนะ ก็ยังถามว่ายังไงทุกคน โมเมนต์ที่สิงคโปร์เป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถามว่าขบวนการโค่นหลิงออม ใช้คำนี้เลยเหรอเอ หุยฟังดูทำไมหดหู่อะ ยุทธการโค่นหลิงออมยังคงมีต่อไปนะคะ เอแอบเอามานิดนึงนะ ตอนนี้นะ เรื่องมันดำเนินการไปถึงที่ว่าบางคนที่เสแสร้งว่าเป็นแอนตี้พี่หลิงอะ ก็ว่าไปถึงแบงก์กรุงเทพที่พี่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์ ว่าไปถึงแบงก์กรุงเทพ คือเขาใช้กลยุทธ์เดียวกันเลย คือพยายามนะคะ ไปจู่โจมกับแบรนด์สปอนเซอร์ต่างๆ ที่จ้างน้องหลิงน้องออม น้องออมก็เจอนะ พี่หลิงเริ่มเจอแล้ว พี่หลิงเนี่ยโดนเจาะเข้าไปที่แบงก์กรุงเทพที่พี่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ หาว่าแบงก์กรุงเทพแบบประมาณว่า เออเธอคิดยังไงอะ เอาหลิงมาโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เออ เข้าใจป้าพยายามแบบโหยอันนี้มันไม่ได้เลยนะ ไปยุ่งกับพรีเซนเตอร์นี่คือหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยนะ โอ้โห เล่นแรงนะ เล่นแรงนะ กระบวนการโค่นหลิงออมนะ เออ ก็เอางี้ละกัน มันก็เป็นอะไรที่เราก็ต้อง ก็ต้องยอมรับให้ได้อะนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวคำนี้ไม่ไกลเกินจริง อ่ะ เดี๋ยวไม่เครียดไม่เครียด เดี๋ยวคลิปนี้นะ จะมาจบกันที่คลิปนี้ เนี้ยค่ะ อะไรอะเอ <laughs> inter fan เขาตัดมาให้เขาบอกว่า เนี่ย พี่หลิงจะสนใจอาหารมากเลย พออาหารมาพี่หลิงจ้องไปที่อาหารทันที ฉันกลัวมากเลยเธอ กลัวอะไรเธอ กลัวว่าพี่หลิงจะถูกคนเอาเอาขนมมาล่อหลอก หลอกลวงแล้วก็ล่อล่อซื้อ คือกลัวพี่หลิงจะโดนคนอ่ะ คนแปลกหน้าเอาขนมมาล่อซื้อเหมือนเด็กๆอ่ะ เวลาเด็กๆใช่ป่ะ บอกใครให้ขนมอย่าไปกิน อย่าไปรับมากินนะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันหลอกเอาไปขายนะ เขากลัวพี่หลิงจะมีพฤติกรรมอย่างนั้น คือเอาขนมมาล่อซื้อพี่หลิง เอ็นดู เอ็นดู นะ เห็นขนมเห็นของกินไม่ได้เลยตาลุกวาววาววาวนะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีอะไรก็ค่อยๆแก้กันไป แต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าหลิงออมมีกองทัพที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ทั้งทางร่างกายและจิตใจนะ ถึงแม้บางครั้งจะท้ออะไรอาจจะขอหยุดพักอะไรไป แต่สุดท้ายเดี๋ยวพอแข็งแรงก็กลับมานะคะ กลับมาเป็นองครักษ์พิทักษ์หลิงออมต่อไป ต้องยอมรับว่าหลิงออมมีด้อมที่แข็งแกร่งจริงๆ มีหลังบ้านที่แข็งแกร่งมากๆนะ มีอะไรก็ค่อยๆแก้อะล่ะ ทุกคนฟินกันโมเมนต์ไหนในงานแฟนมีตสิงคโปร์บ้างคะ มาร่วมนะ เหลากันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ